แฮ็ควงแคลช เปิดตัวแฟน เบส ชนิดาภา จากนางเอก MV สิบเจ็ด ปีผ่านมาได้มาคบกันจริง วงการบันเทิงไทยได้คู่รักใหม่เข้ามาเติมเต็มความหวานแล้ว เมื่อหนุ่มแฮ็ควงแคลช หรือแฮ็ค ฐาปนา ณ บางช้างอดีตมือกีตาร์วงแคลช ได้ออกมาเปิดตัวแฟนสาวอย่างเป็นทางการนั่นคือนักแสดงสาวหน้าหวานเบส ชนิดาภา โดยทั้งคู่ได้โพสต์ภาพคู่กันบนโซเชียลมีเดีย พร้อมกับแคปชั่นหวานๆที่ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันสนั่น ความสัมพันธ์สุดโรแมนติก แฮ็คและเบสได้โพสต์ภาพคู่กันในชุดเสื้อบอลที่เหมือนกันพร้อมกับแคปชั่นที่แสดงถึงความรัก และการสนับสนุน ซึ่งกันและกันแฮ็คโพสต์ภาพคู่กับเบส พร้อมแคปชั่นว่า มีคนดูบอลเชียร์ยอบอลด้วยและเบส C H A N I D A P A ส่วนทางด้านเบสโพสต์ภาพคู่เหมือนกันพร้อมแคปชั่นว่า จากนางเอก MV สู่เด็กผี แฟนๆ และเพื่อนดาราต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างสนุกสนาน เรื่องราวความรักที่น่าประทับใจ ที่น่าสนใจคือเบส ชนิดาภาเคยเล่นเป็นนางเอก MV เพลง ขอเจ็บแทน ของวงแคลช เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ซึ่งแฮ็คและเบส เพิ่งจะทำรีแอคชั่นเพลงนี้ด้วยกันทำให้หลายคนอดทึ่งไม่ได้ว่านางเอก MV ในวัยนั้นกลายมาเป็นแฟนสาวของนักร้องในปัจจุบันยิ่งไปกว่านั้นเบสยังคงดูสวยเหมือนเดิมราวกับหยุดเวลาไว้ มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตต่างพากันวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่บางคนมองว่าเป็นความรักที่สวยงาม และน่าอิจฉา ในขณะที่บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นจากการที่ทั้งคู่เคยร่วมงานกันใน MV เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว และอาจจะกลับมาพบรักกันใหม่ สรุป แฮ็ควงแคลชและเบส ชนิดาภาได้เปิดตัวความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการความรักของทั้งคู่เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจ และแสดงให้เห็นว่าเวลาไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรักแฟนๆต่างพากันส่งกำลังใจ และความสุขให้กับทั้งคู่หวังว่าความรักของทั้งคู่จะยืนยาว และมีความสุขตลอดไป